สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกนะคะของมื้อวันที่29ค่ะเดือนกันยายนนะคะปีพุทธศักราช2568ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะข้ามโค้งแนวทางจาก ปู่สามเงาค่ะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะโค้งสุดท้าย แนวทางของปู่สามเงานะคะข้ามโค้งสีได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
มา
ค่ะกราบนมัสการนะคะอาจารย์
เอา
กราบนมัสการค่ะอาจารย์คะ
เจริญพรเลยเนาะเบิ่งรวยๆเนาะ FC
ค่ะ
ที่ดูเบิ่งรวยๆอยู่นะฟังหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อจะปล่อยอีกเบอร์นึงเป็นโค้งสุดท้ายนะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้อาจ พิเศษเป็นเลขพิเศษเลยที่ได้มาใหม่ๆเลขคำนวณเรานี่แต่มันหลงนะ
ค่ะ โอ้ค่ะค่ะได้ค่ะ
เลขคำนวณเรามันหลง
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็เริ่มเลขปักหลักไม่ต้องไปปักแล้วนะเพราะมันปัก50กับ5ไปแล้วนะ
ค่ะ
0กับ5ไปแล้วอันนี้ก็วันนี้ คลิปนี้จะให้ตัวเดียวเลยนะ
ค่ะพระอาจารย์
ให้เลขตัวเดียวสองตัวอย่างละเบอร์นะ
ค่ะ
แยกล่างบนนะ
ค่ะ
ก็ไม่สามตัวก็ให้957
957ค่ะ
แยกตัดเล่นมาเป็นคู่ล่าง59
59ค่ะ
5995เนี่ย757บน
57บนค่ะ
ตีตัวก็5957
สี่ตัวเป็น5957นะคะ
ใช่แค่นี้เน้นเลยนะตัวนี้สามตัวนี่เผลอ มีได้กระตังกินขนมแตกสามตัวไม่รู้ตัว
ค่ะ
95นี่มีทุกคนเลยนะ95 90 05นี่มีทุกอาจารย์เลย
ค่ะ
วันนี้ใส่เสื้อสีจุดจี๊ดดีจังเลย
จุดจิต
โอ้โห
เบิ่งแล้วรวยมีตัวนี้นานแล้วแต่ว่าทีนี้คนเขาว่าคนเกิดวันพุธเป็นกาลกินีสีชมพูสีชมพูนี่เป็นกาลกินีวันนี้มันไม่มีเสื้อใส่ฝนตกเยอะไม่มีเสื้อใส่ก็เลยต้องใส่ตัวนี้ค่ะ
สีชมพูเหรอเนี่ยดูในกล้องนี่
สีปันเย็น
มันคล้ายๆสีบานเย็น
มันเป็นสีบานเย็นค่ะพระอาจารย์
คล้ายๆเป็นสีบานเย็นแต่ออกแดงนะออกแดง
อ่า ใช่ค่ะบานเย็นออกชมพูเนี่ย
อย่าไปเชื่อมากมายมันอย่าไปเชื่อ มากมาย ไม่เชื่อบ้างก็ได้
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่สีชมพูใช่ไหมคะพระอาจารย์เขาเรียกว่าบานเย็นใช่ไหมคะ
สีบานเย็นแก
สีชมพูมันจะเป็นไม่ใช่แบบนี้เนาะพระอาจารย์
เนี่ยนะ ออกแดงแดงจะแดงเลือดนกก็ไม่ใช่นะแดงเลือด
อ่า อ่าค่ะค่ะเออแสดงว่าใส่ได้
ชมพูมันก็ชมพูดิชมพูมันก็ชมพูอย่างก็ข้างหลังดอกไม้ข้างหลังนะมันส้มอมชมพูนั่นนะ
เออ ค่ะพระอาจารย์ อย่างนั้นก็ใส่ได้นี่เบิ่งเลยซื้อมา4-5 ปีแล้วไม่เคยใส่เขาบอกว่าเป็นกาลกินีคนเกิดวันพุธก็เลยโอ้ไม่ใส่
เอ้ยไป เชื่อก็กินนี่กินเนื้ออะไรเราไม่เป็นได้อย่างมันจะเป็นยังไง
<laughs> ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
เชื่อชม มากมาย พอจะโทรหาก็เลยไม่โทรก็เดี๋ยวได้ถ้าพักไม่โทรก็จะไลน์ไปให้ลงกลุ่มนะ
อ๋อค่ะ
ให้ลงกลุ่มยังไงงวดที่แล้วเสียดายมากลุ่มก็ไม่ได้ลงคลิปก็ไม่ได้ออก
ใช่ค่ะพระอาจารย์โอ้เสียดายมาสามตัวเลย
แตกแม่ง3 ตัว 2 ตัวเลย
ค่ะ เหมือนโดนแกล้งอะไรเงี้ย
โอ้เรามันจังหวะมันมาไข่พอดีเลยอีกช่องก็เหมือนกันเขาก็เกรงใจเราก็บอกก็ไม่เอาออกให้แล้วก็ไม่ลงกลุ่มอีกด้วยโอ้โห
ค่ะ
สุดยอดเลย
<laughs> อ่า
เลขวิ่งนี่แทบไม่พลาดเลยแต่30 งวด20 งวดเนี่ยบุรีก็หลุดงวด
ค่ะ
สองงวดทีนี้ วันนี้เนี่ยนะเบิ่งแล้วรวยเนี่ยมา FC นะ
ค่ะ
เนี่ยเข้ามาก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ได้กระตังสูงแล้วก็คลิปแรกก็ให้ไป95เหมือนกัน950 90นะ
ค่ะ
ตัด79ตัวก็ได้นะ79 อีกตัวก็ได้
79 เหรอคะอาจารย์ 79
79เนี่ย57ทั้งบนนะ79ลงมาล่างก็ได้นะ
79มาลงล่างค่ะ
เอาแค่นั้นเดี๋ยวมันจะเยอะประหยัดนะ ดูเดี๋ยวให้มันถึง
ได้
ตุลาจริงๆแล้วดวงมันจะเปิดคูญญาติคราวนี้
ค่ะอาจารย์
มาแล้วใกล้มานะ ได้
ค่ะ
ก็ได้เข้ามาหลายเดือนเหมือนกันนะ FC ก็ว่าขอหมายเลขบัญชีน้อย พ่อว่าโอ้ยยังไม่ให้เดี๋ยวจะให้วันที่6ต้องทำบุญทีเดียว
ค่ะ
ให้เดี๋ยวไปขอตรงหน้าซองไปอีกเฮ้ยทำบุญมาแล้วมันมาทำอะไรอีกวะ ขี้เกียจจำซ้อน
ค่ะ
บอกเดี๋ยวให้ทีเดียวให้ทีเดียวใจเย็นๆใจเย็นรอก่อนใจเย็นอย่างไรได้ทำแน่นอน
ค่ะ
ถูกไม่ถูกก็ทำมานะเราก็อยากจะทำ พ่อขอหมายเลขบัญชีมาหน่อยจะทำบุญยังไม่ให้ ยังไม่ให้เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> รอโน่นก่อนวันที่6เราจะบอกให้ทุกคนนะเดี๋ยวจะทำไม่ทำใครไม่ทำ แต่มีคนที่อยากจะทำเยอะแยะที่มันถูกไง
ค่ะ ค่ะ
คนนั้นถูก3ตัวโต๊ด3ตัวโต๊ด3ตัวตรง6กลับไง <laughs> โอ้ย
ค่ะ
เฮฮาเดี๋ยวมันเกินประทูเดินหมูกระทะเป็นพันเป็นหมื่น 15,000 20,000 เงี้ย
ค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลย หายปวดหัวเลยหวยออกมาตรงเลยโอ้โหหายไข้เลย
ค่ะ
ตอนแรกไม่รู้ว่าถูกด้วยซ้ำไปนั้นน่ะนะ
ค่ะ
ตอนแรกไม่รู้ว่าถูกนะพระอาจารย์ได้โทรไปหาเบิ่งแล้วรวยเอ๊ะ ถูกหรือเปล่าเบิ่งแล้วรวยอยู่วะ ดูเอ้าว่ามันเข้าทั้งสามตัว
<laughs>
มันไข้ยังไงครับ
ค่ะ
ไข้ก็มึนตึ๊บเลยดิ เบิ่งแล้วรวยยังไม่รู้ว่าเข้าเลย
ก็ ใช่ค่ะอาจารย์
แต่ว่าเป็น6ข้างหน้าไง
ค่ะ
เดี๋ยว6ไม่มี เดี๋ยวเข้าเอาโอเค
จ้าอาจารย์
มีสายโทรเข้ามากุ้งจิ้งกุ้งจิ้งให้โชคดีไม่ใช่เลย
จ้า จ้าได้ค่ะ
เนาะทุกคนที่ดูอยู่วันนี้ก็ใส่เลย957เนี่ยนะ หนักๆหน่อยนะน่าจะมาแล้วนะ
หนักๆค่ะ
มาก็วันที่6ก็ช่วยกันเดี๋ยวหลวงพ่อจะ ส่งหน้าส่งไปให้เบิ่งแล้วรวยโชว์ให้หน่อยนะ
ค่ะ
ก็ใครอยากทำก็ทำมานะคนละ5 บาท 10 บาท 20 บาทก็จะได้ร่วมกันโมทนาบุญทอดกฐินไปด้วยกันนะขอให้โชคดีมีชัยทุกคนเลยอายุวัณโณสุขังพลัง
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
สาธุเลย
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาเด้อค่ะพี่น้องเด้อแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะมื้อนี้โค้งสุดท้ายค่ะแนวทางของปู่สามเงาค่ะ5957นะคะ5957 957 57ล่าง59กับ79มื้อนี้นะคะปู่เราเน้น957เด้อพี่น้องเด้อ แนวทางของปู่มื้อนี้4ตัวเม็ดเดียวนะคะแต่ว่านี่ปู่มาแยกย่อยออกนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า3ตัวแต่ว่าบ่ได้ ลงคลิปนะคะเนื่องจากว่าปู่เราก็ มีประชุมสงฆ์แล้วก็บ่สำบายพร้อมก็เลยบ่ได้ลงพี่น้องแต่ว่าปู่เราส่งเข้ามาให้เบิ่งด้วยทั้งไลน์อยู่ค่ะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงานะคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายข้ามโขงเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนค่ะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจากปู่สามเงาโค้งสุดท้ายข้ามโขงทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะ และก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ